เชือกที่จะต่อเนี่ยฝั่ง ซ้ายมือเนี่ย พับเชือกเป็นหูแบบนี้นะเป็นหูไว้ นะครับ จะอยู่บนหรือจะล่างก็ได้นะ นะครับปลายเชือกวิ่งจะอยู่ฝั่งบนก็ได้ ข้างล่างก็ได้นะครับ ในที่นี้เราเอาปลายเชือก อยู่ข้างล่างนะครับ หลังจากนั้นนำเชือกที่จะต่อ สอดจากข้างล่างขึ้นข้างบน ลักษณะนี้ เผื่อ ปลายเชือกให้ยาวหน่อยเพราะเราต้องพันสองรอบ อ่าก็คือสมาธิสองสมาขัดสมาธิสองชั้นนั่นเอง แล้ววนไปข้างล่าง อ่าข้างล่างของหูเส้นสีน้ำเงินนะครับ แล้วสอดไปยัง เชือกหูของเส้นสีแดงนั่นเอง ระหว่างหูสีน้ำเงินกับเส้นวิ่งสีแดง แล้วก็ ย้อนกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เป็น ขัดสมาธิสองชั้นได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็ดึงจัดเข้าที่ นะครับดึง เราก็จะได้ เงื่อนขัดสมาธิสองชั้น double sheet bend